กราบสวัสดีเพื่อนที่รัก Bitcoin และ Altcoin ทุกคนนะครับ ก็พบกันอีกแล้วในช่อง B Forrest วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ บี ที ซี ตัวเดียว เพราะเมื่อคืนนะครับ ผมก็ได้บอกเพื่อนๆไว้แล้ว อี พี ที่ สี่สิบหก บอกว่าอย่าอย่าชะล่าใจนะครับว่าเออนะ บี ที ซี มันจะขึ้นไปเลย เพราะว่าเขายังไม่จบขาห้า ก็ผมก็ได้เตือนไปแล้ว ก็ถ้าใครได้อ่าน ก็คงจะคิดแล้วว่า เอ้า ทำไมอ่ะ เห็นบอกว่าเออมันจะขึ้นมันจะขึ้น ก็เมื่อคืน ที่ผมเคยบอกนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเขาขึ้นไปแล้วก็ชนในโซนโซนนี้ ห้าหมื่นเจ็ด แล้วย่อลงมา เออ อันนี้ผมว่าเออมัน ผมก็รู้สึกว่าเออมันสมเหตุสมผลกับผมสักนิดนึง แต่จู่ๆมันก็ขึ้นปื๊ดขึ้นไปเลย ห้าหมื่นแปด กว่าๆ แล้วอย่างนั้นผมว่าคงจะนับเวฟผิดแล้วสำหรับผม คือตรงนี้เป็นสาม ขึ้นสี่ ขึ้นไปสี่ เดี๋ยวผมขอทำดีๆนะครับ ขึ้นไปสี่ สี่อาจจะอยู่ในโซนโซนนี้ เนี่ยโซนโซนนี้ แล้วก็ลงมาอีกครั้งห้า เอาแล้วผมจะรู้ได้ไงว่า เออทำไมผมต้องนับแบบนั้น เอาแล้วนี่มันขึ้นก็หมายถึง เออ มันจบรอบรอบของเขาแล้ว คือตรงนี้ถ้าเรานับคือเป็น A B C แล้วก็คือหนึ่ง ขึ้นไปสองก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือสอง แล้วรอบนี้ก็จะลงมาเหมือน เหมือนกันคือลง A B แล้วก็ C คือสาม สาม แล้วก็ขึ้นไปเหมือนเดิมคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือ C แล้วก็ลงมา A B C ห้า รอบนี้คือ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าขาห้ามันจะห้ายกหรือห้า ห้าพอดีหรือห้าลงต่ำ ผมก็ไม่ทราบได้นะครับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในการเล่นด้วยนะครับ พวกฟิวเจอร์ผมว่าคนที่คนไหนที่ลองลองอยู่ก็จะน่าออกในโซนโซนนี้แหละนะครับ เพื่อนๆตั้งแต่ หกหมื่นหนึ่งพัน ไปไปจนถึง หกหมื่นสองพันสามร้อย ก็ ดูด้วยว่าโซนโซนนี้เขาจะขึ้นไปได้ไหม ถ้าการนับเวฟของผมคือถ้าเป็น สาม สี่ ห้า แบบนี้ ถ้าเขาขึ้นไปข้างบนเลย คือผมนับผิดไปเลยนะครับ คือ มันจะแปลกไปเลย คือตรงนี้คือห้าแล้ว คือเขาจบรอบของเขาแล้ว แต่ถ้า คือเขาชนในโซนโซนนี้ แล้วเขากลับตัวลงมา คือตรงนี้ความเป็นไปได้คือสี่ ถ้าลงห้าอีกครั้งหนึ่ง ห้าอาจจะหลุดหรือไม่หลุดก็ได้นะครับ เพื่อนๆ แต่เรามาดูภาพในอดีตของเขาก่อน ผมจะมาให้เพื่อนๆดูในหนึ่งวันนะครับ เรามาดูส่วนโซนโซนนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ เขาลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลงมาอีกครั้งห้า ก็ปิดแท่งเทียนแท่งนี้ให้เขาแล้วก็กลับตัวขึ้นไป ผมก็ตีฟิโบเสริมไปด้วยว่าถ้ามันเป็นขาห้าจริงๆ คือเขาต้องขึ้นมาประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่เขาขึ้นมาใกล้จะถึงนะครับ แล้วก็ตบลงมาเป็น เอ บี ซี คือจบห้า แล้วก็ขึ้นไปเลยรอบ รอบนี้ ก็รอบนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆ ขอมาดูเป็นสี่ชั่วโมงก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ คือถ้าเรามาดูคือเราก็ตีตั้งแต่ตรงนี้ ลากขึ้นไปข้างบน ก็ซูมให้เพื่อนๆดู นี่ เขาจะขึ้นมาประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในโซนโซนนี้ แต่ถ้าหากเขาขึ้นไปมากกว่านั้นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านี้อาจจะจบห้าแล้ว แล้วก็ขึ้นไปต่อเลย ในความเป็นไปได้ของผมนะครับ คือเขามีโอกาสที่จะลงมาอีกหนึ่งครั้ง รอบนี้ใครที่ยังมีของอยู่นะครับ มีตังค์ <laughs> พูดง่ายๆ คนไหนที่มีตังค์อยู่ในกระเป๋าอยู่ตอนนี้ หรือคนที่เล่นแล้วเออได้กำไรก็ลงมารับ ผมก็นั่งรอนอนรอตีหัวลังการอว่าเออนะ ให้เขาจบส่วนโซนนี้ ถ้าเขาลงมาก็อาจจะช้อนซื้อแล้ว แต่สมมุติถ้าเขาไม่ไม่ได้ลงมา แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าต้องรอพิจารณาอยู่ในโซนโซนนี้ หรืออาจจะอยู่ในโซนโซนนี้ตอนที่เขาย่อ ก็เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง การคาดการณ์คือการตีฟิโบการนับเวฟอะไรอย่างนี้มันคือการคาดการณ์อนาคตนะครับ เพื่อนๆ มันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะครับ คือผมก็อยากให้เพื่อนๆระวังในการเทรดและก็ให้เพื่อนๆได้วางแผนด้วยนะครับ ว่าเออนะถ้ามันลงเราจะทำยังไง ถ้ามันขึ้นเราสมควรเข้าหรือไม่ ก็ลองพิจารณากันดู แต่สำหรับผม ผมว่ามันแปลกๆก็เลยนับใหม่ก็คือ สาม สี่ ห้า สำหรับตัว เอาคอยหลายๆตัวก็อย่างเช่นตัว เอ ดี เอ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ แอล เอ็ม เขาก็ยังไม่จบขาลงของเขานะครับ เขาจะลงมาอีกหนึ่งครั้ง เพราะเพื่อนๆก็ลองไปย้อนดูคลิปของผมดูว่าตัว เอ ดี เอ กับตัว เอ็กซ์ แอล เอ็ม ผมก็ได้บอกแล้วว่าเออนะมันจะมีเป้าอยู่ในโซนกล่องสี่เหลี่ยมเพื่อนๆก็เข้าไปดูสำหรับตัว เอ็ก อาร์ พี ก็ยังย่อ ถ้าหลุด ถ้าหลุดโลเดิมเพื่อนๆสันนิษฐานได้เลยว่า เขายังมีโอกาสลงไปอีก หนึ่งครั้ง ก็แค่สันนิษฐานเอาไว้หรือว่าตีฟิโบให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดแปดศูนย์ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกัน แล้วตัว ไอ โอ เอส ที ผมก็ลองนับเล่นๆก็ ผมว่าใกล้ถึงเวลาของเขาที่จะกลับตัวขึ้นไปแล้ว คนไหนที่ซื้อก่อนหน้านี้หรือ ใกล้จะซื้อคิดจะซื้อก็รอให้เขาย่อสักนิดนึง แล้วก็กลับตัวหรือว่ารอให้พี่ใหญ่ย่อลงมาแล้วเพื่อนๆค่อยไปช้อนตัว ไอ โอ เอส ที แต่สมมุติถ้าพี่ใหญ่เขาไม่ย่อแล้วเขากลับขึ้นไปก็ชิงจังหวะหาวิธีเล่นกันดูนะครับ มีคนหลายๆคนก็ทำคลิปออกมาเยอะแยะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูของ เขาว่าเออเขามีวิธีเล่นยังไง แต่สำหรับผมคือผมเป็นแผนที่ให้เพื่อนๆได้ไปดูว่าเออเราจะเดินทางไหนดีก็แค่นั้นนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจะเปิดแผนที่หรือไม่เปิดก็ได้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครคิดว่าตัวเองตกรถแล้วหรือ ยังไม่ตกรถก็ลองพิจารณา ในสิ่งที่ผมอธิบายเพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะลงมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ คนไหนที่ฟังคลิปของผมจนจบก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วคนไหนที่ดูแล้วไม่สบายใจหรือว่าเออนะผม อย่างนู้นอย่างนี้เออผมรู้ได้ไงเออผมเออคาดการณ์มั่วหรือเปล่าก็ผมก็ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง B Forrest ด้วยนะครับ